สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับวันที่สิบเจ็ดครับพฤศจิกายนหกหก มื้อนี้ที่ว่าผมนั่งอยู่เนี่ยคือ เวลา ห้าโมงกว่าๆครับ ถ้าทุกคนได้เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็เป็นคลิปแรกครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆครับคือพาทุกคนไปเลขสามตัวไม่ถึงอีกแล้วครับ ผมกับบ่ถือครับ ตอบตรงๆครับว่าว่าไม่ถูกเลขสามตัว แต่ ผมก็ถูกแค่เลขท้ายบน เก้าสิบ เพราะว่ามันเป็นเลขหลายเจ้ามากครับ เลขเก้าสิบนี่คือมีหลายเจ้ามาก และก็มันเป็นเลขต่องวดผมด้วยครับ ผมมีเลขต่องวดเก้าศูนย์เจ็ด ครับผมก็ ตัดเลนตรงหันครับถูก แต่ก็ไม่คุ้มแล้วครับเพราะว่าผมเน้นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ครับเลขสามตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมก็ เล่นหลายเติมครับก็หลายเจ้าเหมือนกันแต่มันไม่เข้าเนาะผมซื้อ ซื้อเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ย แปดเก้าศูนย์น่ะ เยอะมากครับของผมนะมีทั้งห้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าศูนย์แต่เก้าเก้าศูนย์น่ะบ่มีครับ แปลกมากเลยครับบ่ถือเลขสามตัวกันละ ก็ถือว่าขาดทุน เยอะครับขาดทุนเยอะอีกแล้วแต่ก็ถูกเลข เก้าสิบบน นิดนึงครับถูกนิดนึงครับก็สามารถบ่ถูกแล้วครับถูกน้อยเดียวครับบ่คุ้มครับ ก็ หมดเยอะเหมือนกันก็ต้องขอโทษขออภัยจริงครับเลขสามตัวมันไม่เข้า ก็ตอนแรกผมกะว่าจะเอาคลิปเก่า ให้ทุกคนได้เบิ่งครับแต่ก็มันไม่เข้าจังๆเนาะผมก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าเข้าเลขสามตัวเนี่ยผมจะเอาลงครับแต่ก็มันไม่มีเลขที่ว่ามันเข้าจังๆครับมีแค่เก้าสิบน่ะผมนั่งไล่เบิ่งครับนั่งไล่เบิ่งตั้งแต่เมื่อวานครับหลังหลังจากที่เลขออกเนาะเก้าสิบน่ะคือมีเยอะครับส่วนใหญ่ทุกคนจะเล็งเป็นเลขสามตัวแต่ถ้าตัดเล่นครับ มีเก้าสิบอยู่ในคลิปทั้งหมดน่ะยี่สิบเจ้าครับ มีทั้งหมดยี่สิบเจ้า และก็หนึ่งสี่น่ะมี สี่เจ้าครับหนึ่งสี่มีแค่สี่เจ้า ที่เห็นเห็นครับแต่ เก้าเก้าศูนย์เนี่ยคือไม่มีเลย แต่ว่ามีอยู่เจ้าหนึ่งครับที่ว่างวดนี้ถูกหนึ่งคนก็คือพี่องค์อาจครับ เลขรถเพิ่นนะเพิ่นถูกบ่หลายแล้วครับเพิ่นว่าเพิ่นถูกห้าสิบบาทพี่องค์อาจหลังจากที่เพิ่นถูกเลขแล้ว มื้อวานเพิ่นก็โทรมาหาผมครับเพิ่นถูกศูนย์เก้าเก้ามั้งครับเราบอกถูกห้าสิบแล้วว่ะถูกบ่หลายครับ ถึงห้าสิบหรือถูกเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะผมเขียนอะไรอยู่ ถึงยี่สิบบาทเพิ่นว่าห้าไอ้ศูนย์เก้าเก้าน่ะถูกยี่สิบ แต่ว่ามื้อนี้ครับผมจะบอกเลขต่องวดของกบนาครับ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ครับเลขสามตัวก็ไม่เข้าเนาะเลขต่องวดแต่ส่วนใหญ่น่ะจะเป็นเลขสองตัวครับเป็นเลขสองตัวถ้าตัด เก้าศูนย์เนี่ยกับเข้าแล้วงวดพุ่นที่ว่า ไอ้ สี่หกหกสี่งวดพุ่นก็เป็นเลขเลขสองตัวเหมือนกันครับทางว่าไปตัดเลนมื้อนี้ผมขออนุญาตบอกเลขต่องวดของผมครับก่อนครับว่าผมมาครับ งวดนี้คือ ผมก็ชอบไม่หลายหางครับชอบแค่ไม่กี่ตัวครับ ตัวเลขแรกครับที่ว่าผมชอบนะผมมักเก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ และก็หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับนี่คือเลขสามตัว เก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ และก็หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับอันนี้คือเลขสามตัวส่วนเลขสองตัวของผมครับวันนี้ผมก็มีได้เลขสองตัวครับ หนึ่งแปด สามแปด ศูนย์หก หนึ่งหกครับแต่ว่าถ้าเป็นเลขสองตัวนี่คือผมมักส่วนตัวก็คือหนึ่งหกกับสามแปดครับงวดนี้ แต่ส่วนใหญ่ครับมันออกเลขไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ มันออกเลขไม่ค่อยสูงแต่กับโบแน่ครับเนาะแต่งวดนี้คือผมมักหนึ่งหกกับสามแปด แต่ถ้าเป็นเลขสามตัวเนี่ยคือ ผมก็ยังมักเก้าแปดศูนย์อยู่ ครับงวดนี้ผมก็ยังมักเลขสูงอยู่เลยนี่แต่อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับส่วนใหญ่ของผมนี่คือเลขสามตัวไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ถ้าตัดเล่นครับเข้า แทบจะทุกงวดครับและก็เว้นงวดนี่คือเลขต่องวดของผม เดี๋ยวผมขอ เมื่อกี้ผมก็บอกแล้วนะครับว่ามีที่ไหนเข้าบ้างเนาะแต่ส่วนใหญ่คือผมจะหาแนวทางแล้วก็ตัวเลขเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นเลขสามตัว หลายคนครับ คือเพิ่นถูกเลขก็คือถูกเลขจากความฝันแล้วก็บางครั้งก็คือเป็นความฝันของเก่าบางคนว่า หลังจากที่เลขออกแล้วเลขคือเขาดีแท้ผมขอบอกกันครับว่าคนที่ว่าผมเอามาเล่าเนี่ยคือส่วนใหญ่คือเพิ่นจะตามเลขตัวเก่าบางคนครับที่ว่าฟังประจำครับเพิ่นจะหูว่า คนที่ว่าเพิ่นเคยฝันแล้วถ้าหากว่างวดนี้เพิ่นไม่เล่าเพิ่นก็จะตามตัวเก่านะครับตามตัวเก่าจนมันจะออกใช่ไหมครับ คือส่วนใหญ่คือผมเอาความฝันของแต่ละคนมาเล่าคือส่วนใหญ่ที่ว่าเพิ่นถูกเพิ่นก็ตามตัวเลขตัวเก่าแล้วก็ถึงจะมาเล่าความฝัน ฝันใหม่ให้ฟังนะครับนี่คืองวดที่ทัดผ่านมาเมื่อกี้ครับหลายๆคนน่ะคือส่วนใหญ่จะมีเก้าสิบแต่ว่าหลายๆคนเน้นเลขสามตัวหลายคนครับก็จะไปซื้อเลข ตัวเดิมครับ แค่นั้นครับของผมเนาะเก้าสิบนี่คือมันเข้าเยอะมากแต่ก็มัน หลายๆคนมันหลายๆคนแบบเล็งเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ทีนะเดี๋ยวจังเช่นว่า ของเฮียตีครับ หลังจากที่เฮียตีเนี่ย เพิ่น เลขออกแล้วเพิ่นก็โทรมาหาผมได้เฮียตีเนี่ยเพิ่นถือเลข เพิ่นถือเลขเก้าสิบจากเลขความฝันของเมียเพิ่นเนาะเลขสอครับ โค้งสุดท้าย ที่ว่าคนเอาลอตเตอรี่มาให้ คือเก้าศูนย์เจ็ดเราก็ไปตัดเลนครับเก้าสิบนั่นครับประมาณนี้ครับนี่คือผมยกตัวอย่างก็คือประมาณนี้นี่ ผมก็เขียนในคลิปทุกคลิปเลยว่าอย่าลืมไปตัดเล่นนี่แหละครับ เฮียตีแกก็ถูกตรงนี้ อันนี้คืออย่างเช่นนะครับครึ่งวันเมื่อกี้วงในของเฮียตีครับตั้งแต่รอบแรกแกก็บอกนะแกก็บอกเลยวิ่งเลยครับบอแมนเลขวิ่งสอง สองเลยหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นครับแกก็ให้ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้าครับแต่มันออกศูนย์ เก้า เก้าเหมือนกันเป๊ะเลยครับนี่เห็นบอกครับ แกให้มานะครับศูนย์ แปด เก้า จังสี่จังสี่นะครับแกมันเลขมันกับบอกเขาใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าตัดเล่นสองตัว มันก็เข่าครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามีที่ไหนเขาบ้างเนาะผมอาจจะ บอกคร่าวๆครับเพราะว่าอาจจะมีหลายคนนะอย่างเช่นว่าของผมเนี่ยเก้าสิบต่องวด พ่อศักดิ์ครับกับเก้าสิบครับ คือคนท้องบอกเลขเก้าศักดิ์ปู่เจ๊กครับ ที่ว่าเทวดามาบอกครับ ผมเอาคลิปลงแต่ตั้งแต่วันแรกเลยก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ ออกเลขล่างเป๊ะเลยครับ และก็หลังจากที่เลขออกแล้วปู่เจ๊กครับเราก็โทรมาผมเหมือนกันครับ พี่เอครับฝันว่ารถชนบ้านที่ว่าแกชอบเนาะมันจะมีเก้าศูนย์ห้ามันก็มีเก้าสิบตาธงครับเก้าสิบแม่น้ำน้องน้ำขิงครับก็มีเก้าสิบ หลายเจ้าครับ มีพี่สาก็ เลขอ่าร้านกาแฟครับคือหนึ่งศูนย์เก้า แม่นุชครับฝันเห็นรถเก่าครับอยู่ในป่าเงินเต็มรถ มันก็มีเก้าสิบครับลงท้ายแล้วก็แม่ดี้ครับฝันว่านอนบ้านร้างก็คือก็มีเก้าสิบ เจ๊พิมพ์ครับที่ว่า เราฝันว่าโทรศัพท์หายครับโทรศัพท์หายหนึ่งหกสี่เราก็ไปตัดครับหนึ่งสี่แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือเก้าศูนย์เจ็ดก็มีเก้าสิบเจ๊พิมพ์ก็มีทั้งหนึ่งสี่ทั้งเก้าสิบ แล้วก็ยายทวดครับที่ว่าพี่สาวฝันที่ว่าเรายื่นเงินให้ก็มีเก้าสิบ พี่นภาพรครับให้เลขต่องวดมา วงกลมเลยครับหนึ่งนั่นก็คือมีเก้าสิบครับตัดเล่น น้องจิ๊บ หนึ่งสี่เก้าศูนย์พ่อหมอเก้าสิบแม่ลินดาก็มีเก้าสิบพ่อเซียนครับทั้งเก้าสิบแล้วก็หนึ่งสี่ แม่ปิ่นฝันว่าผีตายโหงครับเลขขึ้นหลังก็เก้าสิบ พี่องอาจครับศูนย์เก้าเก้า นี่ครับทั้งหมดก็มันประมาณนี้ครับแต่หลายๆคนครับผมยอมรับว่าเป็นอย่างคือบทสรุปบอกตรงๆครับว่าส่วนใหญ่คือผมจะเน้นเลขสามตัวแต่ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมตัดเล่นแต่หนึ่งในนั้นคือมันมีเก้าสิบครับที่ว่าติดท้ายมาด้วยใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าครับ ผมก็ต้องยอมรับครับว่าเลขมันไม่เข้าจ๋าๆเนาะคำว่าเข้าจ๋าๆนี่คือมันต้องเข้าสามตัวแต่มันเข้าแค่สองตัวครับ ก็ถือว่าหลายๆคนครับที่ว่าคนที่ฝันนะคือเพิ่นกับตาเล่นของเพิ่นครับอาจจะได้โชคนิดหน่อยประมาณนั้นครับ เดี๋ยวทางว่าหลายๆคนครับฝันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกวันนี้เป็นคลิปต่องวดของผมเองครับ ต่องวดของผมกับมีเก้าศูนย์นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เห็นตัวเลขเนาะบางคนว่าไม่เห็นเลย ถ้าบอกว่าไม่เห็นเลยมันกับเป็นไปไม่ได้ถามว่าเบิ่งกันดีนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ ขอขอให้ทุกคนครับเดี๋ยวเราลุ้นพร้อมกันอีกรอบหนึ่งครับงวดวันที่เท่าไหร่นะหนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวาหกหกครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ